ทำไมต้องออกท่องเที่ยวหรอ เพราะการอยู่กับอะไรเดิมๆ มันทำให้เราเบื่อ เบื่อ การเดินทางค้นหาแรงบันดาลใจ ห้า เชียง (น้อย) แต่ละพื้นที่มีความเชื่อมโยงหลายๆสิ่ง ทั้งศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี อาหาร ความเป็นอยู่ ที่คล้ายคลึงกัน น่าไปมากๆเลยล่ะ เก็บกระเป๋าออกเดินทางเถอะ เริ่มต้นการเดินทางจากบ้านเราเลย ที่นี่เชียงราย เช้านี้ไมค์ขอดื่มด่ำกับชาดีขนมอร่อย ต่อมาไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงราย วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว
และเจ้าตัวนี้นะคะ คือเจ้าสี่หูห้าตา เป็นสัตว์ที่จะนำโชคให้กับไมค์
แมงสี่หูห้าตา เป็นชื่อสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งในตำนาน มีลักษณะเหมือนหมีสีดำตัวอ้วน มีหูสองคู่และตาห้าดวง กินถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร และถ่ายมูลเป็นทองคำ นอกจากนี้ในเชียงรายเรามักจะพบเห็นผลงานทางพุทธศิลป์ที่โดดเด่น ถูกถ่ายทอดผลงานผ่านศิลปินชื่อดังในเชียงราย มีวัดร่องขุ่นโดดเด่นด้วยการใช้สีขาว เปรียบเสมือนสวงสวรรค์ สร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ วัดร่องเสือเต้น สะดุดตาด้วยศิลปะประยุกต์ที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้เฉดสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทอง ฝีมือการรังสรรค์ของศิลปินพุทธากับแก้ว หรือสลานก ศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงราย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย และบ้านดำ ด้วยโทนสีของบ้านที่เป็นสีดำ สร้างโดยอาจารย์ถวัลย์ดัชนี เย็นวันนี้ขอชาร์จพลังให้เต็ม เพื่อไปต่อกับเมืองเก่าอำเภอเชียงแสน เช้าวันใหม่เราเลือกพักที่เชียงแสน เป็นที่พักสไตล์โมเดิร์นล้านนาที่ซ่อนตัวอยู่กลมกลืนในย่านเมืองเก่าเชียงแสน เต็มอิ่มมากกับที่นี่
ตอนนี้อาหารเช้าแล้วก็มาแล้วนะคะ เป็นกับข้าวอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือ เป็นน้ำพริกหนุ่มเราจะลองเอาหมูจิ้มกับน้ำพริกนะ อร่อยมากเลยอะ
น้ำเจ้า
ขอบคุณเจ้า
มาเจียงแสนวันนี้มีแพลนไปแอ่วที่ไหนของเจ้า
วันนี้ยังบ่มีแผนกันเลยเจ้า
อ๋อ อันลองไปดูการคำนวณทักษะโหราที่บ้านฮอมพญาดูเด้อเจ้า เปิ้นว่าดีขึ้นจื่อที่เจียงแสนเลยเจ้า เจ้า หรือว่าจะไปปั่นจักรยานชมเมืองเก่าก็ได้ มีกำแพงเมืองเก่าเก่าเยอะแยะ เพราะว่าทางโรงแรมเรามีจักรยานอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ปั่นไปได้นะคะ
มันไปได้เลยงั้น
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
ค่ะ ตามสบายค่ะ
ที่ห้องอาหารพี่พนักงานแนะนำให้เราไปดูทักษะโหรา บูชาพระธาตุเมืองเชียงแสน โหราจารย์ได้แนะนำให้ชมทั่วเมืองเก่าเชียงแสน ไหว้พระที่วัดอาทิตย์ต้นแก้ว วัดป่าสัก เพื่อเสริมสิริมงคล ความคิดสร้างสรรค์ เดินทางต่อไปอีกนิด เราได้แวะสามเหลี่ยมทองคำ นมัสการพระนวล้านตื้อ ศิลปะยุคเชียงแสน อีกจุดสำคัญของความเป็นเมืองพุทธเชียงแสน คือต้องแวะกราบพระธาตุผาเงา
และนี่คือโคมที่ที่วัดนะคะจะมีเจ็ดสี นั่นก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์ และนี่สีฟ้า เอ้ย <laughs> สีฟ้าเป็นโคมสีประจำวันเกิดของใหม่ มาค่ะ เราจะเข้าวัดกันที่นี่เป็นที่สุดท้ายของอำเภอเชียงแสน ไปกันค่ะ เราจะไปเชียงของกันต่อ ไปเร็วไปเร็ว
ไปต่อตามถนนสายเชียงแสนเชียงของ เลียบน้ำโขง ต้องบอกเลยว่าธรรมชาติข้างทาง เติมเต็มพลังงานให้ไมค์มากๆ สดชื่นสุดๆ ระหว่างทางเข้าอำเภอเชียงของ นับว่าต้องแวะที่นี่ เป็นอีกหนึ่งปลายทางของพุทธศาสนิกชนที่ต้องได้ขึ้นมาสักการะสักครั้ง คือวัดเทพนิมิตสุดเขตสยาม
สวัสดีเชียงของของของ
วิวข้างหน้ามีน้ำโขงกั้นระหว่างเขตแดนสองประเทศ ไทยลาว
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมของดีของเมืองเชียงของกันนะคะ
ระเบียงริมโขง เป็นสถานที่ออกกำลังกายในทุกวัย วันที่สามของการเดินทางค้นหาแรงบันดาลใจ ก่อนออกเดินทาง กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง และเราก็อยู่ที่นี่ ร้านข้าวซอย สิบสอง ปันนา
มาแล้ว โอ้โหผัก ข้าวซอย อันนี้คือข้าวกันจีน หน้าตาน้ำพริกนะคะ ก็คล้ายๆกับน้ำพริกอ่อง มันคือข้าวซอย สิบสอง ปันนาค่ะ เรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง โอ้เส้น น่ากินมากเลยค่ะ
หากจะนึกถึงเชียงของ เรานึกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนไทยลื้อ ที่ได้รับอิทธิพลมาจาก สิบสอง ปันนา นั่นคือ งานหัตถกรรมทอผ้าที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ มีลายเฉพาะตัว และด้วยสีสันที่พบเห็น มันช่างล้ำสมัย
หน้าบัดเลววันดีจังไหนหมดกายไปก็เข่าเดิมงามและติ้มตุง
เรือนหลังนี้ชื่อว่าเฮือนเอื้อยคำหรือว่าเฮือนไทยลื้อร้อยปี ที่นี่ก็เป็นเหลืออยู่หลังเดียวหลังสุดท้ายของจังหวัดเชียงรายที่คงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยลื้ออยู่นะครับที่สวยงามหลังหนึ่งนะครับ สำหรับห้องครัวตรงนี้นะครับเป็นครัวสมัยเก่านะครับตั้งแต่สมัยสิบสองปันนานะครับเรียกว่าครัวสามเส้าทำไมเรียกสามเส้าเพราะใช้ก้อนหินสามก้อนนะครับเป็นฐานรองรับภาชนะในการปรุงอาหารจะขาดก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับเป็นสัจธรรมที่ว่า เป็นร่วมพลังสามัคคีนะครับขาดก้อนใดก้อนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะมาปรุงอาหารได้ชุดที่เห็นนี้ครับจะมีอายุร้อยกว่าปีแล้ว
โอ
ซึ่งเป็นชุดที่เก็บอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวไทยลื้อนะครับ
้ ค่ะ
คือเครื่องแต่งกายนะครับ
คุณลุงคะถ้ามาอยากเป็นสาวไทยลื้อบ้างอะไม่ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวคุณป้าจัดให้ครับ
รู้สึกเป็นสาวไทยลื้อขึ้นมาแล้วล่ะ
กว่าจะมาเป็นชุดไทยลื้อแบบนี้เขาทำกันยังไงเดี๋ยวไมค์จะพาทุกคนไปชมนะคะ
ขั้นตอนแรกก็ไปเก็บดอกฝ้าย อันนี้เขาเรียกว่าดอกฝ้าย
ดอกฝ้าย
มันจะมีเม็ดอยู่ข้างใน นะ แล้วก็
ค่ะ
เอามาอีดเอาเม็ดออก
อ๋ออันนี้คือเรียกว่าอีด
ค่ะ เขาเรียกว่าอีด
อ๋อ
อีดเอาเม็ดออก แล้วก็มาเป็น มาเป็นฝ้ายโยงตัวนี้
ค่ะ
แดงแดงเออตับตับเออเนี่ยนะเออสาวลื้อเออสาวลื้อทอผ้า อืม
เดินทางมาจนถึงเชียงที่สี่ เชียงคำเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับเชียงของ ที่มีวัฒนธรรมไทยลื้อที่คล้ายคลึงกัน เป้าหมายแรกของวัน วัดนันตาราม อันซีนเชียงคำ ไปตามหาคิวปิดกัน งงเลยสิ จะมีคิวปิดได้ยังไงในวัดนันตาราม วิหารที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรม ได้รับอิทธิพลมาจากพม่าตอนล่าง และมีรูปแบบแกะสลัก เทวดาและสัตว์หิมพานต์ ภายในวัดมีพระประธานองค์ใหญ่ที่แกะสลักจากไม้สักทอง ถ้าสังเกตดีๆ ที่ด้านหลังองค์พระจะเห็นคิวปิดตัวเล็กๆ ประดับอยู่ถึง แปด องค์ ถือเป็นศิลปะที่สะท้อนเรื่องราวทางสังคม วัฒนธรรม และความเชื่อ หลอมรวมวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกได้อย่างกลมกลืน พักแป๊บนึงนะ เราเดินทางมาวันที่สี่กันแล้ว การออกมาเที่ยวให้อะไรหลายๆอย่าง พร้อมมากที่จะกลับไปทำผลงานใหม่ๆ จากสิ่งที่ได้พบเจอ มันถูกบันทึกในสมุดโน้ตของไมค์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคาเฟ่แบ็กสมิธนะคะ
ไปกันต่อ ที่นี่เป็นอีกเมืองที่มีความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมไทยลื้อ มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับผืนผ้าทอ เงินไทยลื้อแม่แสงดา
สวย เราชอบสีมันมากเลย เสื้อเข้ากับไม้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ไม้จะลองใส่ให้ดู แม่อุ้ยแม่อุ้ยพูดภาษาไตลื้อให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จะก็ปัจจัยใช้ลือเอ๊ะ
อันนี้คือไทลื้อ
ไทยลือไทยลือ
อ๋ออันนี้คือไทลื้อ
ไทยลือกินข้าวกับซัง
กินข้าวกับซัง
กินข้าวกับป้ากินข้าวป้าปีอบ
ป้าปิ
ป้าปิ่งอบ
ป้าปิ่งอบ คือปลาปิ้ง
ป้าเย็ด
ปลายัดไส้
ป้าเย็ดใส่
แปลว่าปลายัดไส้
ป้าเย็ดใส่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไทยลื้อหลังเก่า เป็นพิพิธภัณฑ์ทรงคุณค่าอีกหนึ่งแห่งที่ได้สืบทอดให้ลูกหลานได้เห็น ต่อมาที่วัดแสงเมืองมา เป็นวัดโบราณสถานแห่งชาติ วิหารสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมของไทยลื้อ ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมล้านนาอย่างลงตัว เป็นวัดที่ยังคงกลิ่นอายของไทยลื้อไว้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไกลกันนักกับศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ วัดยวน
อันนี้เป็นลูกมะก่อน คือลูกที่หนุ่มสาวสมัยเมื่อก่อนนะคะ ใช้โยนเล่นกันนะคะ เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กัน
ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์แสดงผลงานของศิลปะวัฒนธรรม และฝึกอาชีพของชาวไทยลื้อ วัดพระนั่งดิน หนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปของเชียงคำ จากตำนานมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เคยมีชาวบ้านพากันสร้างฐานรองรับ และอัญเชิญพระเจ้านั่งดินขึ้นประทับ แต่มีเหตุประหลาดเกิดฟ้าผ่าลงมาที่อุโบสถถึงสามครั้ง จึงอาราธนาลงมาประดิษฐานลงพื้นดินดังเดิมตราบเท่าทุกวันนี้ ปิดบันทึกการท่องเที่ยวห้าเชียงของไมค์ เดินทางจากเชียงคำถึงโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่ไกลกันมากนะ ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆกลางธรรมชาติป่าเขา เรามาที่นี่ที่แรกเลย ที่วัดท่าฟ้าใต้ สักการะพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งได้อัญเชิญมาจากแคว้นสิบสองปันนา ที่นี่มีประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีตานตุงไทลื้อ ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันสงกรานต์ของทุกปี ออกจากวัดท่าฟ้าใต้เข้าเมืองเชียงม่วน แวะขึ้นมาสักการะพระธาตุภูปอ ที่อยู่คู่เมืองเชียงม่วนมากกว่าพันปี ข้างบนนี้อากาศบริสุทธิ์ สามารถมองเห็นทิวทัศน์เชียงม่วนได้ทั้งเมือง ไม่ไกลกันมาก ในเขตวนอุทยานไดโนเสาร์แก่งหลวง จะแสดงซากกระดูกไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี
อันนี้จะเป็นอาร์ตเรซินจำลองของกระดูกไดโนเสาร์ที่เราเจอในหลุมที่ไดโนเสาร์เชียงม่วนเนี่ยนะคะเนาะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นพันธุ์ของซูโรพอดจะเป็นประเภทกินพืช
ค่ะ ค่ะ
คืออายุประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีเจ้าแล้วก็ส่วนกระดูกของที่เราเจอนั่นก็จะอยู่ในหลุมข้างล่าง
ค่ะ Amazing มากเลยค่ะ ที่นี่คือไดโนเสาร์เชียงม่วนนะคะ
มีคอยาว หางยาว สี่ขา กินพืชเป็นอาหาร ใกล้กับวนอุทยานแห่งชาติแก่งหลวง มีแก่งหลวงที่มีน้ำยมไหลผ่าน แก่งหินสวยงาม
เชียงม่วนต้องมา
การออกเดินทางของแต่ละคนมีเป้าหมายต่างกัน สำหรับไมค์คือการค้นหาแรงบันดาลใจ เพื่อรีบูตความคิดสร้างสรรค์ จากการท่องเที่ยว พบเจอผู้คน สัมผัสวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนล้านนา ที่ก่อเกิดศิลปะที่มีการเรียนรูปแบบของธรรมชาติ สีสันลวดลายความพลิ้วไหว สายน้ำ ใบไม้ ดอกไม้ ที่เรามักจะพบเห็นในสถาปัตยกรรมในวัด งานผ้าทอง งานแกะสลักต่างๆ มันเป็นแรงบันดาลใจให้ไมค์ได้กลับมาสร้างสรรค์งาน จากสิ่งที่มายได้พบเจอตลอดเส้นทาง ห้า เชียง (น้อย) ศิลปะจากคนยุคก่อน ทรงคุณค่า และตกทอดแนวความคิดแบบไม่มีวันหมดอายุ